แล้วก็ตอนนี้ ทางพุทธศาสนาของเราก็ได้รับการ รับรองจากรัฐบาลเบลเยียม การเผยแพร่พุทธศาสนาก็จะสะดวกเพิ่มขึ้น เพราะว่า ทางรัฐบาลก็จะจัดสรรงบประมาณ สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมทางวัดด้วยและเจ้าหน้าที่ตลอดจน สิทธิ ในการที่จะไปสอนไปอบรมตามสถาบันการศึกษาพระมหาวิทยาลัย วิทยาลัยโรงเรียนแม้แต่ โรงพยาบาล เรือนจำ สถานที่ราชการหรือบ้านพักคนชราที่ประสงค์จะ เอา อยากจะได้เรียนรู้ สมาธิภาวนาจากพระสงฆ์ของพุทธเรา เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย คนตะวันตกต้องการ ธรรมะ ต้องการ ความสงบที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมมาก คนที่ทำได้ดีที่สุดก็คือพระสงฆ์ ฉะนั้นเป็นหน้าที่เป็นโอกาสของพระธรรมทูตที่มาช่วยเติมเต็มส่วนนี้ สังคมที่นี่เขามีทางด้านวัตถุก็สมบูรณ์พร้อม ประเทศเบลเยียมเป็นประเทศเล็กๆมีประชากรก็ประมาณสิบเอ็ดล้านคน เพราะฉะนั้นทุก ในเมื่อเขาเปิดโอกาสให้พวกเราพระสงฆ์ก็สามารถที่จะ ไปทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ ศาสนธรรมให้แก่ ชุมชนไม่ว่าส่วนไหนของประเทศแบบสะดวกสบาย จึงเป็นความภูมิใจร่วมกันว่าการทำงานของพระสงฆ์ไทยทุกรูป ทุกวัดในประเทศเบลเยียมด้วย แล้วก็ทุกองค์กรของชาวพุทธที่รวมกันเป็นสมาพันธ์ชาวพุทธ บี ยู บี แล้วก็ ความเข้มแข็งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของทุกท่านนี่แหละ ได้ทำผลักดัน ให้รัฐบาลเบลเยียม ได้รับรองศาสนาพุทธเป็นศาสนาหนึ่งที่ จำเป็นสำหรับ ชุมชนและสำหรับประเทศเขาด้วยและสำหรับชาวโลก ซึ่งเป็นเกียรติและเป็นโอกาสด้วยที่การทำงานของพระธรรมทูตไม่สูญเปล่า เราก็จะ คาดว่าวันข้างหน้าในประเทศอื่นๆประเทศอื่นๆที่ยังไม่รับรองพุทธศาสนาก็จะมีผลว่า พอเบลเยียมรับรองเบลเยียมก็เป็นหนึ่งสมาชิกของ อี ยู ซึ่งใน อี ยู หรือสหภาพยุโรปเนี่ยก็มีสาม สามประเทศที่รับรองก็มีอิตาลีมีออสเตรียแล้วก็ประเทศที่สามก็คือเบลเยียม เพราะฉะนั้นเบเนลักซ์เนี่ยต้องมาอันดับแรกก่อนแล้วก็ที่อื่นๆ ก็ ขอเจริญพรเชิญ ชวนญาติโยมทุกคนทำหน้าที่ของเราในฐานะเป็นชาวพุทธนี่แหละ ในฐานะเป็นคนไทยนี่แหละ เป็นการเผยแพร่พุทธศาสนา เป็นการแบ่งปันน้ำใจ แบ่งปันความสุข มิตรภาพ ความเป็นพี่ ความเป็นน้องให้แก่สังคมโลก ซึ่งปัจจุบันเนี่ย พวกนักการเมืองหรือรัฐบาลต่างๆ ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตาม ส่งเสริม แบ่งปันสนับสนุนด้วยอาวุธ ซึ่ง ไปทำลายล้างผลาญชีวิตทรัพย์สินและก็วัฒนธรรม ตลอดจนเศรษฐกิจสังคม แต่พุทธศาสนาของเราที่ อาตมาทำอยู่ตอนนี้ก็คือส่งธรรมาวุธ นอกจากจะช่วยที่เบลเยียมที่ลักเซมเบิร์ก แล้วก็ที่เมืองไทยที่เนปาลที่เวียดนามที่ ลาวกัมพูชาอินเดีย แล้วก็ไปทำที่คองโก ตอนนี้ทางคองโกขอมาอยากจะได้พระไตรปิฎก